โอ้โหถ้าไอตัวนี้มันลงมาอยู่ช่องที่สองนะ ได้นิดนึง แต่มันไม่ลงกันดิ อือหือ คือเอาเรื่องเลยคนดู เฮ้ย รถไฟยังไงเพื่อนอีกตัวเดียว สวย กว่าจะเข้าอ่ะ ปั่นไปประมาณ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบแปดสิบรอบนะครับ กว่าจะเข้านะ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะคุ้มหรือเปล่าด้วยนะครับ โยสวัสดีสวัสดีเพื่อนสายปั่นทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ผมในช่องรีรันนะครับผม โอเค วันนี้ก็พามาเล่นเกมค่ายอะไรนะ เดี๋ยวขอดูก่อนแป๊บนึง Dragon Gaming นะครับผมกับเกม Demon Train นะครับ หรือว่ารถไฟ รถไฟปีศาจนั่นเองนะครับ อ่า เสียงเกมนะครับ ก็เปิดไปก็ได้ เดี๋ยวขอลดเสียงเกมแป๊บนึง โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในหน้าเกมที่เรียบร้อยคุณดู เสียงเกมไม่ค่อยได้ยิน โอเค อ่ะเดี๋ยวเราไปดูตารางการจ่ายกันสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับผม ปึ๊บ อ่ารูปรถไฟนะครับ ก็จะเป็น free spin นั่นเองนะครับผม สแกตสัญลักษณ์ scatter สามตัวนะครับ จะได้สิบหมุนฟรีนะครับผม อ่า ส่วนอันนี้ลักษณะ Y นะครับ ก็อันนี้ อันนี้ก็จะเป็นตัว Y นะ เออ ทำไมไม่ทำเป็นสีเหลืองหรือว่าสีอะไรอย่างงี้ สีทองอะไรอย่างงี้ จะได้ดูง่ายหน่อย อันนี้พระเอกก็ เป็นตัวรองแพงเหรอเนี่ย อันนี้เป็นเจ้าของอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไร เป็นเสาหลักอะไรสักอย่างนี่แหละ ผมก็ไม่เคยดูเหมือนกันนะการ์ตูนเรื่องนี้นะครับ รู้สึกว่าจะเป็นอะไรนะ เทพ ดาบพิฆาตอสูรนะครับผม ก็เป็นการ์ตูนดังนะ อนิเมะดังนะคุณดูนะครับผม อ่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe นะครับ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปด้วยละกันนะครับผม โอเค วันนี้มี หนึ่งพัน บาทนะครับเดี๋ยวเริ่มต้นอยู่ที่ สอง บาทนะ ก็เดี๋ยวผมจะเล่นที่เป็นสิบ บาทละกันนะครับผม โอเค ไปลุยเลยคุณดู ไม่รู้ว่าจะเกลือขนาดไหนนะ เกมแบบนี้นะฮะ ผมว่าส่วนมากมันค่อนข้างที่จะเกลือเลยนะ ค่ายอื่นนะ ไม่เหมือนค่าย พี จี บางที พี จี มันก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกัน อ๋อ ก็เหมือน ถ้าลายนี้ได้ปุ๊บก็จะมีไหลลงมาเหมือนกับเกมอะไรนะ พวกสาวถ้ำอะไรประมาณนี้นะ ไม่รู้ว่าเขาเรียกฟีเจอร์แบบนั้นว่าอะไรนะครับ นี้เราก็มาตามหารถไฟนะครับ สัญลักษณ์รถไฟนะ เพราะว่ามันเป็น scatter นั่นเอง หรือว่า free spin นะครับ โอ้ไม่รู้จะเจอหรือเปล่าวันนี้นะครับ จะมีโอกาสได้เข้า free game หรือเปล่า อ่า อันนี้เป็น Y นะครับผม ปึ๊บ มา combo เดียวนะครับผม ไม่ค่อยไหลเลยนะเพื่อนๆนะครับ อ่า อันนี้คืออะไร auto ไป มารอชมเลยครับ เปิดเทอร์โบด้วยดีกว่า มา เปิดเทอร์โบนะครับ แล้วก็ auto ไปเลย อือหือ ค่อนข้างเกลือเลยนะคุณดู โอ้โห เอาเรื่องจัด เกลือเอาเรื่องเลยคุณดู เฮ้บ อือหือ เฮ้ย หมุนเองดีกว่านะ เฮ้บ หมุนไปจะยี่สิบกว่าทีแล้วมั้งเนี่ย ยังเกลืออยู่เลยนะครับ โอ้โห เกินไปหรือเปล่า มาดู เกลือจัด อย่าหาทำ อันนี้มันน่าจะเก็บคอมโบด้วยมั้งเนี่ย ไอตัวเลขข้างบนนะคุณดู เฮ้ย ปั่นไปจะห้าสิบทีแล้วเนี่ย เฮ้ย เกลือเกิน คุณดู เกลือไปหรือเปล่า เฮ้ย <laughs> เอาเรื่องจัด แล้วไม่มีซื้อ free spin ด้วยนะ เออ ไม่มีซื้อ free spin นะครับผม เกมนี้ คือปั่นนอกฟรีเอาเลยนะครับ ปั่นธรรมดาจนกว่าจะเข้านะครับ เกมนี้ ก็ค่อนข้างที่จะเกลือเลย ฮึบ เอ้าโหลดนานจังล่ะฮัลโหล เฮ้อ ค้างหรือเปล่าเนี่ยคุณดู มา ผมว่าปิดเทอร์โบดีกว่านะครับผมไปหมุนธรรมดา เปิดเทอร์โบแล้วเกลือจัด โหยถ้าไอตัวนี้มันลงมาอยู่ช่องที่สองนะ ได้นิดนึง แต่มันไม่ลงกันดิ อือหือ เกลือเอาเรื่องเลยคนดู เฮ้ยรถไฟยังไงเพื่อนอีกตัวเดียว สวย กว่าจะเข้าอ่ะ ปั่นไปประมาณ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบแปดสิบรอบนะครับกว่าจะเข้านะ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะคุ้มหรือเปล่าด้วยนะครับ ฮึบ สิบหมุนฟรี ตัวคูณยังไงวะ มีป่ะ เจ็ดบาท อืม สวยดิ เกลืออย่างนี้ ไหลไปเพื่อน ฮึบ คูณสอง ฮ่า ฟรีเกมนี้เงียบหนักเลยครับเจ็ดหมุนละ โอ้โห กำไปหรือเปล่าคุณดู ฮะ เก้าหมุนละ อือหือ รอบสุดท้าย ฟรีเกมได้ห้าสิบห้าบาทคุณดูไอ้เชี่ยเกลือจัดเลยคุณดู บ้าไปแล้ว โอ้โห มาปัดเศษหน่อยแล้วกัน มาสิบบาท สี่บาท อือหือ อ่ะ โอเคนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับหมุนฟรีนะ หมุนฟรี เอ่อ เกม Demon Train นะ ใช่ปะน่าใช่เลย นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเกมดาบพิฆาตอสูรนะครับผม ใครที่มีความคิดเห็นยังไงนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับผม ใครที่ชอบยังไงนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe นะครับ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปด้วยแล้วกันนะก็ดูนะครับผม โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์นะครับ คลิปหน้า ก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ เกลือจัดก็ดูไปดีฟ้านะครับผม